ผมอยากจะขอขอบคุณบริษัทเหล็กสยามยามาโตะที่ให้โอกาสเด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งได้มีความหวัง ได้มีความฝัน ได้เป็นความภูมิใจของครอบครัว อยากจะขอตอบแทนบริษัทเหล็กสยามยามาโตะโดยการเป็นคนดีของสังคม ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่เฮ็ดได้ และดูแลครอบครัวตนเองให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
หนูขอขอบคุณทางบริษัทเหล็กสยามยามาโตะจำกัด หรือ SYS ที่ได้ให้ความช่วยเหลือและสนับสนุน ทุนการศึกษาครั้งนี้ให้แก่หนูซึ่งเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่ง ได้มีโอกาส ได้ทำตามความฝันของตัวเอง และเกิดแรงบันดาลใจหนึ่งว่า หากวันหนึ่งที่ตัวเองมีความสามารถและมีกำลังเพียงพอ ก็อยากจะเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนคนที่ขาดโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูอยากขอบคุณบริษัทเหล็กสยามยามาโตะจำกัดหรือ SYS ที่มอบโอกาสดีๆให้หนูนะคะ หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียน และในอนาคตเมื่อหนูเรียนจบมีงานทำหนูจะกลับมาเป็นผู้ให้เหมือนกับบริษัท ที่ให้กับหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
SYS Education Fund หรือ SEF เป็นโครงการส่งเสริมการศึกษาเพื่อเยาวชนที่ประพฤติดี ให้ได้เรียนต่อเนื่องจนจบปริญญาตรี หนึ่งในภารกิจสำคัญที่เป็นนโยบายหลักของ SYS ผู้ผลิตเหล็ก H-Beam Wide Flange ชั้นนำของประเทศไทย
SYS Education Fund มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนและนักศึกษาที่ด้อยโอกาส โดยเป็นทุนในลักษณะต่อเนื่องที่เราตั้งใจที่จะมอบให้กับนักเรียนจนกระทั่งจบการศึกษา โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ นอกจากนี้ทางบริษัทยังสนับสนุนให้กับพนักงานเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมทางสังคมนี้ โดยให้เขาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงจิตอาสา เข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับน้องๆนักเรียนทุนเหล่านี้ SYS ได้ริเริ่มโครงการนี้ตั้งแต่ปี 2560 โดยทางเราตั้งใจว่าจะมอบทุนให้กับนักเรียนทั่วประเทศอย่างน้อยจังหวัดละ1ทุน ซึ่งเราสามารถทำสำเร็จได้ภายในปี 2564 นี้ ผมในฐานะตัวแทนของ SYS รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นฐานการศึกษา สร้างโอกาสให้กับน้องๆ ที่จะใช้การศึกษานี้เป็นบันไดในการสร้างอาชีพการงานต่อไป สุดท้ายก็หวังว่าเขาจะไปเป็นกำลังสำคัญให้กับครอบครัว ให้กับชุมชน ให้กับสังคม และประเทศชาติต่อไป
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับที่ได้ช่วยเหลือผมมาให้ผมได้เหมือนมีชีวิตใหม่ที่ดีกับคนอื่นเขาอีกครั้งหนึ่งผมเรียนจบไป บุญคุณของพวกท่านผมจะไม่มีวันลืมได้เลย ผมดีใจที่สุดเท่าที่ผมเคย ได้มาในชีวิตเลยครับครั้งเดียว ในชีวิตจริงๆครับ ผมขอขอบคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ